โอกาสสุดท้ายนะครับที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยนะครับในราคาที่ดีที่สุดแห่งปีนะครับกับ Benz NK Mega Sale 2025 นะครับลดจัดหนักครั้งใหญ่สุดแห่งปีนะครับพร้อมส่วนลดสูงสุด 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆแบบนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์สวยๆมากมายกว่า 200 คันเลยนะครับกับ GLC 250D และมาพร้อมด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันเลยนะครับตัวรถคันนี้ปีนะครับปีใหม่ด้วยปี 18 นะครับเลขไมล์ก็วิ่งน้อยเพียงแค่ 58,000 กิโลเท่านั้นเองกับราคาปกติ 1,890,000 บาทนะครับแต่สำหรับเดือนนี้ Benz NK Mega Sale นะครับราคาพิเศษคันนี้อยู่ที่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าต้องรีบๆกันเลยนะครับมาดูความสวยงามคันนี้แน่นอนครับมาพร้อมด้วยสีเป็น Iridium Silver นะครับเป็นสีบรอนซ์สีบรอนซ์นะครับก็เป็นสีที่ให้ความหรูหรากระจังหน้าก็ตกแต่งมาใหม่เป็นแบบ Diamond Grille เลยนะครับ part ชุดแต่งรอบคันเป็น AMG Sport Package เลย ในส่วนของล้อด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นล้อลาย AMG นะครับขนาดถึง 20 นิ้วเลยนะครับด้านข้างก็ตกแต่งด้วยบันไดข้างแบบ Side Leaning Board ระบบความปลอดภัยด้านข้างนะครับมีกล้องนะที่เป็นกล้องแบบรอบคัน ฟังก์ชันประตูมาพร้อมด้วยประตู Keyless Go Package นะครับตัวท็อป AMG ก็มีหลังคาเป็นแบบ Panoramic Glass Roof เลยนะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้าเนี่ยเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายต้องบอกว่า GLC 250 นี่กระเป๋าเดินทางนะครับ3ใบใส่ได้แบบสบายๆเลย หรือถ้าเดินทางกัน 2 คนมีสัมภาระเยอะ เราสามารถปรับพับเบาะได้แบบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับนี่ เราก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้เยอะมากๆนะครับเอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับกับงบประมาณ 1,690,000 บาท ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับ GLC 250D คันนี้นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย มาผมพามาดูห้องโดยสารกันต่อ ด้านข้างก็มีม่านทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะสมมุติว่าเราไปกัน 3 คนนั่งเนี่ยนะครับ ผมนั่งตำแหน่งด้านหลังฝั่งขวานะครับแต่คราวนี้สัมภาระผมเยอะเนี่ยผมก็สามารถปรับพับเบาะฝั่งซ้ายอย่างเดียวได้ด้วยสวิตช์อยู่ข้างในนี่ครับ เห็นไหมครับของที่มีขนาดความยาวก็ วางมาได้นั่งกัน3คนเดินทางได้แบบสบายๆเลยหรือ ถ้าเราอยากนั่งสบายกว่านี้ของเราไม่ได้เยอะมากเราก็มานั่งในตำแหน่งฝั่ง 60% คือฝั่งซ้ายนะครับคือตัวเบาะจะมีความกว้างกว่าเราก็พับฝั่งขวาได้นะฝั่งขวาก็จะเป็นชิ้นเล็กหน่อยก็สามารถเก็บของที่มีความยาวมาได้นะครับก็จะนั่งสบายมากขึ้นนะครับเข้ามาภายในนะครับ GLC เบาะคู่หน้านะครับก็นั่งสบายเบาะคู่หน้าเนี่ยก็มาพร้อมด้วยเบาะ Memory ด้วยสามารถบันทึกตำแหน่งของผู้นั่งและผู้ขับขี่เนี่ยได้อย่าง3ตำแหน่งด้วยนะครับพวงมาลัยทุกอย่างเป็น AMG เป็นไทตัดนะครับกระชับมือนั่งสบายหน้าจอทุกอย่างก็สามารถรองรับ USB Bluetooth ได้หมดนะครับเครื่องเสียงก็เป็น Burmester เลยนะครับแต่สำหรับตัวปี 18 ที่มีส่วนของฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคือ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้แน่นอนนะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2002 นะครับ 204 แรงม้านะครับ อัตราการเร่งของเครื่องดีเซลต้องบอกว่าดีแน่นอนนะครับ และยังมาพร้อมกับโหมด Dynamic Select ด้วยนะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus คุณลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนแบบนั้นได้เลยนะครับอายว่าตัวรถคันนี้นะครับ Mercedes-Benz GLC 250D AMG นะครับ ตัวรถคันนี้ปี 2018 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 58,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาปกติ 1,890,000 บาท แต่วันนี้ Benz NK Mega Sale 2025 นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับ ห้ามพลาดกันเลยนะครับ กับราคาปกตินะครับ 1,890,000 บาทนะครับ แต่สำหรับเดือนนี้นะครับ Benz NK Mega Sale 2025 รถจัดหนักจัดใหญ่ที่สุดแห่งปีนะครับ คันนี้ราคาพิเศษที่ 1,690,000 บาทนะครับ มาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ